สวัสดีครับผม Zyndrome ในวันนี้เรามาติดตามตัวอย่างสัประยุทธ์ทะลุฟ้าซีซั่นที่ 5 ตอนที่ 166 กันต่อเลย และเมื่อพวกของเซียวเหยียนติดตามกลุ่มของผู้แก่งกล้าไปยังเขตแดนของพื้นที่ชั้นในก็พบว่า มีสัตว์อสูรขนาดใหญ่นับพันนับหมื่นตัวขวางทางอยู่ ด้านหุ่นอี้ก็ประกาศต่อหน้าผู้แก่งกล้าทุกคนว่า จะอาสาเป็นทัพหน้านำกำลังของตระกูลหุ่นเปิดทางให้กับทุกคน ทำให้เหล่าผู้แก่งกล้าต่างพยักหน้ารับด้วยความพอใจ ต่างกับพวกของเซียวเหยียนที่ตอนนี้ยังคงสังเกตการอยู่ด้านหลังเพราะจากประสบการณ์ที่ผ่านมาเซียวเหยียนมั่นใจว่าหุ่นอี้ต้องมีแผนการร้ายซ่อนอยู่อย่างแน่นอน จากนั้นหุ่นอี้ก็นำคนจากตระกูลหุ่นเป็นทัพหน้าตะลุยฝ่าดงสัตว์อสูรเข้าไปด้านใน โดยมีเหล่าผู้แก่งกล้าติดตามไปอย่างใกล้ชิด ซึ่งในตอนแรกการบุกสังหารสัตว์อสูรเป็นไปอย่างรวดเร็วและราบรื่นแต่หลังจากตะลุยเข้าไปราว 10,000 ฟุต สัตว์อสูรที่ปรากฏออกมากลับยิ่งแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆ จนในที่สุดก็มีสัตว์อสูรระดับเซียนยุทธปรากฏตัวออกมามากมายทำให้การบุกตะลุยไปด้านหน้าเริ่มติดขัด ด้านกลุ่มผู้แก่งกล้าด้านหน้าสุดตอนนี้พละกำลังกลับร่อยหลอลงเรื่อยๆ และเมื่อคิดจะถอยหลังมาตั้งหลัก กลับถูกคลื่นมนุษย์จากด้านหลังที่กำลังตะลุมบอลกับเหล่าสัตว์อสูรขัดขวางเอาไว้ จนไม่สามารถถอยกลับไปได้ ในที่สุดเมื่อปราณยุทธหมดลงก็ถูกสัตว์อสูรรุมกัดถึงอย่างโหดเหี้ยมทันที ซึ่งเหตุการณ์เช่นนี้เกิดขึ้นหมุนเวียนเป็นลูกโซ่ทำให้มีผู้แก่งกล้าถูกสัตว์อสูรสังหารมากขึ้นเรื่อยๆด้านเซียวเหยียนที่สังเกตการอยู่ด้านหลังขบวนกลับพบว่าตอนนี้พวกของหุ่นอี้ได้หายตัวไปจากด้านหน้าของสมรภูมิเรียบร้อยแล้ว และหลังจากผ่านไปครู่ใหญ่ในที่สุดก็มีผู้แก่งกล้าเหลือรอดเพียง1 ใน 10 ส่วนเท่านั้น ทันใดนั้นพวกของหุ่นอี้กลับปรากฏตัวอีกครั้งด้านหลังกลุ่มคน ซึ่งเป็นไปตามที่เซียวเหยียนคาดการเอาไว้ ทำให้เซียวเหยียนบอกทุกคนให้เตรียมตัวให้พร้อม หากพวกหุ่นอี้เริ่มเคลื่อนไหวให้รีบติดตามไปทันที จากนั้นไม่นานในขณะที่เหล่าผู้แก่งกล้าที่เหลือรอดราว100 กว่าคน กำลังตะลุมบอลกับสัตว์อสูรอยู่นั่นเอง หุ่นอี้ก็พุ่งตัวผ่านจุดประทะเข้าไปด้านใน ทำให้พวกเซียวเหยียนที่เตรียมตัวอยู่แล้วพุ่งตัวติดตามไปทันที ซึ่งเซียวเหยียนพบว่ายังมีคนจากเผ่าหงสาวสูรฟ้าและผู้แก่งกล้าอีกหลายกลุ่มที่ไม่หลงกลหุ่นอี้และได้ติดตามหุ่นอี้เข้าไปด้านในด้วยเช่นเดียวกัน และเซียวเหยียนได้บอกให้ทุกคนจัดขบวนเป็นรูปสามเหลี่ยมโดยมีเซียวเหยียนและกูชิงอยู่ด้านหน้า ซินเอ๋อไช่หลินยุนยุนและเซียวอีเซียนคอยดูแลด้านข้างและด้านหลัง ส่วนผู้ที่มีฝีมืออ่อนด้อยให้รวมตัวกันอยู่ตรงกลาง ก่อนจะเริ่มบุกตะลุยฝ่าดงสัตว์อสูรที่แข็งแกร่งเข้าไปด้านใน ซึ่งแผนการของเซียวเหยียนในครั้งนี้ก็ทำให้ทั้งกลุ่มสามารถบุกตะลุยฝ่าดงสัตว์อสูรไปข้างหน้าได้อย่างรวดเร็ว โดยเซียวเหยียนได้อาศัยไฟวิเศษในการจัดการกับสัตว์อสูร ส่วนกู่ชิงก็ใช้เคตราจักรวาลจัดการกับสัตว์อสูรอย่างต่อเนื่องเช่นเดียวกัน และด้วยการทุ่มสุดตัวของทุกคนในกลุ่ม ทำให้การบุกฝ่าดงสัตว์อสูรยังคงคืบหน้าไปได้เรื่อยๆ จนเมื่อเวลาผ่านไปราวครึ่งชั่วโมง หลังจากที่พวกของเซียวเหยียนได้ทุ่มเทพลังทั้งหมด และสิ้นเปลืองโอสถฟื้นฟูปราณไปมากมาย และที่สุดเซียวเหยียนก็สามารถฝ่าดงสัตว์อสูรเข้าสู่พื้นที่ชั้นในของแดนพันมการหมางห่วงได้สำเร็จ ซึ่งเซียวเหยียนสังเกตว่าเมื่อเข้าสู่เขตแดนนี้ฝูงสัตว์อสูรกลับไม่กล้าติดตามเข้ามา และเมื่อเซียวเหยียนมองไปด้านหน้าในระยะห่างหลายหมื่นฟุตก็พบว่า มีต้นไม้โบราณขนาดยักษ์ตั้งตระหง่านอยู่ กิ่งก้านของมันถึงขนาดแผ่ขยายคลี่คลุมท้องฟ้าเอาไว้ เซียวเหยียนจึงนำทุกคนมุ่งหน้าไปหาไม้โบราณโพธิทันที จากนั้นไม่นานคนจากเผ่าหงสาสูรฟ้าก็ฝ่าดงสัตว์อสูรได้สำเร็จ และรีบติดตามพวกของเซียวเหยียนไปยังไม้โบราณโพธิเช่นกัน ซึ่งหลังจากเดินทางอีกครู่ใหญ่และอยู่ห่างจากไม้โบราณโพธิราว 2,000 ฟุต เซียวเหยียนก็พบกับพวกของหุนอี้ยืนขวางทางอยู่ ทำให้เซียวเหยียนสั่งให้ทุกคนลดระดับความเร็วลงเพื่อสังเกตการและเตรียมพร้อมรับมือทันที และณตอนนี้เองที่เซียวเหยียนรู้สึกได้ถึงพลังชีวิตอันยิ่งใหญ่ที่ส่งออกมาจากไม้โบราณโพธิ แต่ขณะเดียวกันก็มีกลิ่นอายของอันตรายชนิดหนึ่งซ่อนอยู่ทำให้เซียวเหยียนรู้สึกแปลกใจเป็นอย่างมาก จากนั้นไม่นานคนจากเผ่าหงสาสูรฟ้าและกลุ่มอิทธิพลอื่นๆก็เดินทางมาถึง ทำให้หุ่นอี้ยิ้มบอกทุกคนว่า ในบันทึกโบราณของตระกูลหุ่นได้บอกไว้ว่า ในอดีตเคยมีผู้แก่งกล้าระดับกึ่งเทพยุทธของตระกูลหุ่นค้นพบไม้โบราณโพธิ และได้ส่งจดหมายขอความช่วยเหลือกลับไปยังตระกูล แต่เมื่อทางตระกูลส่งคนมากลับพบว่าทั้งผู้แก่งกล้าและไม้โบราณโพธิได้หายไปแล้ว ซึ่งเป็นไปได้ว่าผู้แก่กล้าท่านนั้นน่าจะถูกไม้โบราณโพธิสังหาร ดังนั้นการร่วมมือกันในการสำรวจไม้โบราณโพธิ ย่อมเป็นวิธีที่ดีที่สุด พูดจบหุ่นอี้ก็เดินนำคนจากตระกูลหุ่นเข้าไปยังไม้โบราณโพธิทันที ซึ่งแม้ว่าเซียวเหยียนและกลุ่มอิทธิพลอื่นต่างก็ไม่ไว้ใจหุ่นอี้แต่ในที่สุดก็ตัดสินใจเดินตามหุ่นอี้เข้าไปด้วยท่าทีระมัดระวังสูงสุด ซึ่งระหว่างนั้นชิงหลินได้บอกเซียวเหยียนว่า เนตรงูเขียวสามบุปผาสัมผัสได้ว่าไม้โบราณโพธิมีกลิ่นอายสะอาดสดชื่นปะปนกับรังสีอำมหิตชนิดหนึ่ง ให้เซียวเหยียนและทุกคนระวังตัวด้วย และเมื่อพวกของเซียวเหยียนเดินเข้าใกล้ไม้โบราณโพธิก็พบว่า มีดวงแสงขนาดใหญ่คล้ายหัวใจอยู่บนลำต้นของมัน ซึ่งทุกคนต่างก็รู้ได้ในทันทีว่านี่น่าจะเป็นจิตโพธิอย่างแน่นอน แต่ขณะที่ทุกคนกำลังตกตะลึงกับจิตโพธิอยู่นั่นเอง จู่ๆกิ่งก้านรกทึบของไม้โบราณโพธิก็ค่อยๆเปิดออก ทันใดนั้นเงาร่างที่มีสีหน้าไร้ความรู้สึกห้าร่างก็ปรากฏตัวออกมา พร้อมกับพลังคุกคามที่ทำให้ทุกคนถึงกับมีสีหน้าซีดเผือด เพราะพลังคุกคามจากทั้งห้าร่างเป็นพลังของผู้แกร่งกล้าระดับกึ่งเทพยุทธ และเมื่อตั้งสติได้พวกของเซียวเหยียนก็เริ่มสำรวจเงาร่างทั้งห้าและพบว่าทั้งหมดปราศจากพลังชีวิต และไม่มีจิตวิญญาณ แปลว่าเงาร่างทั้งห้านี้ก็คือหุ่นเชิดของไม้โบราณโพธินั่นเอง ด้านหุ่นอี้ตอนนี้ก็มีสีหน้าเครียดขรึม ก่อนจะพูดขึ้นว่า หนึ่งในหุ่นเชิดก็คือบรรพชนตระกูลหุ่นที่หายตัวไป คำพูดของหุ่นอี้ก็ถึงกับทำให้ทุกคนมีสีหน้าเคร่งเครียดยิ่งขึ้น ด้านเซียวเหยียนก็ประเมินว่าขุมกำลังของกลุ่มที่ตอนนี้ซินเหออยู่ที่ระดับยอดเซียนยุทธ8รอบ กู้ชิง6รอบและเซียวเหยียนที่เทียบเท่ายอดเซียนยุทธ6รอบ หากร่วมมือกับพวกของชายหลินเซียวอีเซียนชิงหลินและหลุนหยุน น่าจะพอต่อกรกับระดับกึ่งเทพยุทธแค่1คนเท่านั้น ในขณะที่กลุ่มอิทธิพลอื่นตอนนี้มีทั้งหมด7กลุ่ม เมื่อคิดได้เซียวเหยียนจึงเสนอรับมือกับ หุ่นเชิดกึ่งเทพยุทธ1ตัว ส่วนอีก4ตัวให้กลุ่มที่เหลือจัดสรรกันเอง ซึ่งหลังจากได้ฟังข้อเสนอของเซียวเหยียนหุ่นอี้ก็อาสานำคนตระกูลหุ่นจัดการกับหุ่นเชิด1ตัว ด้านจือเฟิงก็อาสานำคนของเผ่าหงสาสูรฟ้าจัดการกับหุ่นเชิด1ตัวเช่นกัน ส่วนอีก2ตัวที่เหลือก็ให้กลุ่มอิทธิพลอีก4กลุ่มที่เหลือจัดการ เพราะนี่เป็นหนทางเดียวที่จะผ่านเข้าไปยังไม้โบราณโพธิได้ และตัวอย่างก็จบลงตรงนี้นะครับ วันนี้ผมซินโดรมไปแล้วครับแล้วพบกันคลิปหน้า สวัสดีครับ